ครับดูตัวอย่างฮะอันนี้เป็นทองเหลืองนะครับ เป็นแท่งสี่เหลี่ยมเห็นไหมสี่เหลี่ยม ยาวๆผืนผ้าแบบนี้ แต่ละด้านเนี่ยอาจารย์เนี่ยได้ใส่พระคาถาต่างๆลงไปเกี่ยวกับความเชื่อนะฮะหนึ่งด้าน ด้านนี้นะครับเขียนพระคาถาหัวใจ พระศิวลีนะฮะณชาลิติเน้นในเรื่องของโชคลาภ หงายขึ้นมา วันนี้จะซื้อลอตเตอรี่เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเอาด้านนี้ขึ้นมาหัวใจพระศิวลีเน้นในเรื่องของโชคลาภณชาลิติถ้าหมุนไปอีกด้านหนึ่งครับเป็นพระคาถา สุนะโมโลเป็นหัวใจขุนแผน หัวใจขุนแผนก็รู้อยู่แล้วเน้นในเรื่องของเมตตาสูงสุดในเรื่องความรักเพราะนั้นเวลาจะไปจีบสาวเห็นไหมฮะอยากมีเสน่ห์ ไปพูดคุยติดต่องานก็หงายด้านนี้ขึ้นนะเป็นพระคาถาสุนะโมโลหัวใจขุนแผนนะครับหมุนไปอีกด้านหนึ่ง เป็นพระคาถาเกี่ยวกับแคล้วคลาดปลอดภัยป้องกันภัยนามะอะอุขอให้ทุกคนแคล้วคลาดปลอดภัยหมุนไปอีกด้านนึงครับเป็นพระคาถาครอบจักรวาลถือว่าเป็นพระคาถาที่มีความศักดิ์สิทธิ์มากที่สุดครับพี่น้องครับคือพระคาถาหัวใจ พระพุทธเจ้าห้าพระองค์ นะโมพุทธายะอันนี้ได้ครอบจักรวาลเลยได้ทั้งเมตตาค้าขายการงานการเงินโชคลาภ ความรักอยู่เย็นเป็นสุขครบเลยนะครับทำอะไรดีครับ